โอเค สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ อ่า วันนี้ก็กลับมาพบกับผมนะครับ อยู่กันในเกม Gangstar Vegas อีกเช่นเคยนะครับ อ่า ก็สังเกตไหมวันนี้ผมได้ทำการเปลี่ยนชุดแล้ว โอ้โห เท่มาก หล่อเลยอะ เอาดิ เอาแล้วตำรวจตำรวจอะไรเนี่ย มันต่อย มันต่อยฉันทำไม เอาเอา ตำรวจมันต่อยผมทำไมเนี่ย <laughs> ดูดูดูมัน ดูมัน ดูมัน ทำไมต้องมาทำร้ายประชาชนด้วยหา อืม กดค้างให้ทีอ่ะ ต้องเอาคืนบ้างแล้วเนี่ย อะไร อ้าว เอายังไม่หยุด ยังไม่หยุด เตะ <laughs> มันต่อยหน้าผม เอาสิ เอา เอา จะมาสู้ จะมาสู้ เฮ้ย เฮ้ย ชักไม่ดีแล้วนะ ตาย โอเค ช่างมัน อืม แหม เกาะผมหมดเลยวะ อืม เอาละ อันนี้ อันนี้แบบซื้อ ซื้อที่อัน อ่ะ เราซื้อหมดเลย เสื้อเกราะกันกระสุนไม่ธรรมดา อะไร แล้วแบตเตอรี่มีไว้ทำอะไรเนี่ยฮะ อืม โอเคมา เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่า เราภารกิจเรายังไม่หมดเพียงเท่านี้นะ โอเค เดี๋ยวไปที่หน้าภารกิจกัน โอเคครับ ท่านผู้ดูหรือว่าท่านผู้ชมครับ อ่า ตอนนี้อยู่กันที่บทที่สี่นะครับ การบูรณะปืนกล อ่า ชื่อภารกิจนะ อืม โจมตีแฟรงค์ที่บ้านของมันและก็พาตำรวจไปเยือนถึงหน้าประตูบ้านมันเลย โอเค มา ไหนดูซิภารกิจนี้มันเป็นยังไงเอ่ย เข้าไปดูกัน อือฮึ
I keep thinking about Frank, and you know what keeps nagging at me?
ดูเขาทำการ สนทนากันนะครับ
What's that?
That he just gets away with it. That he's worked the system so no one can touch him.
แล้วดันมีตำรวจตำรวจ มาเดินผ่านตรง
We try to hurt him,
นี้ด้วยนะ
but it never sticks.
Sensing a plan.
Frank has an anger problem, right? I'm thinking maybe one afternoon he comes home and loses it. Wrecks his house and takes it out on those nearest and dearest. Then, some innocent bystander calls and tips off the press. Says, when is this violence going to end?
The only industry in this town Frank doesn't own.
Exactly. The cops will be forced to do something with the public watching. Do you think you could break in and do the job?
Sure.
โอเค อ่า ตอนนี้ก็มันบอกว่าให้เราไปที่วิลล่าของแฟรงค์นะครับ อืม วิลล่ามันน่าจะเป็นย่านคนรวยปะ เออ ผมไม่แน่ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ะ ใช่ปะวะ เออ นี่ไง ย่านคนรวยจริงๆด้วย โอเคปะ เอาไปย่านคนรวยกันดีกว่า อืม ไปที่วิลล่า มันเรียกว่า มันเรียกว่าวิลล่านะ แต่ว่าผมเรียกว่าย่านคนรวย เพราะว่าผม เพราะว่าผม มือเก่าไง เออ เล่นมานาน เล่นมานานจัด เออ ขอรถคันนี้ดีกว่า อ่า มันไม่สามารถใช้พาหนะที่เราเคยมีได้นะ พาหนะตัวพี
Breaking news.
เออ มันใช้ไม่ได้
We have received an update on the reported shooting that occurred earlier today inside the Fire and Vice strip club.
ถ้า ใช้ได้ป่านนี้ผมใช้มา นานแล้ว โอเค ปะเราขับรถไป
After receiving an anonymous call,
เฮ้ย ผมปิดเพลงก่อน ผม ปิดลิขสิทธิ์
police arrived on the scene to check out reports of excessive gunfire coming from within the building.
โอเคมามามา
According to officials,
เอ้าทำไม วิทยุมันไม่หยุด
the first officer on the scene spoke with Fire and Vice's new owner, Karen Olson, who assured the officer the noise heard by the club's neighbors was caused by a construction crew renovating the building.
อ่ะหรือว่าไม่ใช่ วิทยุ ฮะ เป็น เสียงพูดอย่างเดียวเหรอ โอเค จะถึงแล้ว นะ ย่านคนรวย อีกไม่นานเท่า ไหร่
After a lengthy inspection of the club's new V I P room,
แล้วผม ก็ซิกแซกไป
the officer was satisfied and departed the scene,
มุดมุดมุด มุด โอ้โห มุดคอมเลยเลย
giving this news story a somewhat anticlimactic ending. Now back to your regularly scheduled program.
อะไรเนี่ยตกลงวิทยุมันปิดยังวะ หนวกหูมากเลย ปิดยังเอ่ย เดี๋ยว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 ผมขอปิด ขอปิดก่อน อ่า ขออนุญาตปิดนะครับ โอเค อีกไม่เท่าไหร่ก็ถึงแล้ว โอ้โชดไป บินแล้ว เอ้า ชิบหาย ตำโอ้ ตำรวจอะไรเนี่ย <laughs> เออ โดนด่านะ เดี๋ยวคนดูบอกว่า มึงนั่นแหละ มึงนั่นแหละ <laughs> มึงวิ่งผิดเลน โอเค ตอนนี้ผมว่าหนีพ้นแล้วเนาะ เอาซิ ดาวหาย โอเค มา อืม รู้สึกว่าจะเลยมาไกลเลยนะ โอเค ตรงนี้ ตรงนี้ ไหน อยู่ข้างในเหรอ เอ๊ะ น่าจะอยู่ข้างในแหละ เดี๋ยว ผมจะ ยังไงดี ผมจะบุก ผมจะขี่รถบุกเข้าไปดีไหม เออ ขี่รถบุกเข้าไปดีกว่า ผมไม่เคยลงรถ เอ้ย ขี่บุกเข้าไป <laughs> โอ้โห ไม่มีอะไรจะเล่นหรือยังไง โอเค น่าจะข้างในแล้วนะ เห็นปะ เห็นแสงปะ อืม เฮ้ย แต่ยังไงผมก็อยากเล่นพิเรนว่ะ ผม ผมขี่รถเข้าไป เออ ก็เถื่อนนะครับ อื้อหือ เถื่อนสุดเลย ขี่รถเข้ามาเนี่ย อ่า โอเค ผมก็เข้ามาแล้วนะ เฮ้ย ตรงนี้ผมไม่เคยมาเลยว่ะ โห ขนาดเป็นผู้เล่นเก่าเนี่ย โอ้ ขี่รถขึ้นไป <laughs> ขี่รถขึ้นไป ขี่รถขึ้นไป โอ้โห เลี้ยวหักศอกไม่ได้อะ โอเค อะ ลงรถก็ได้ อืม ถ้ามันติดอยู่อย่างเงี้ย เดี๋ยวเราไปหารถใหม่ดีกว่า เดี๋ยว เพราะว่าผมต้องรู้แน่นอนว่ามันจะออกไม่ได้ อืม ทำลายทิ้งซะเลย เออ ระเบิดไปซะ เกะกะเปล่าๆ ขโมยอาวุธหนัก อ่า ขโมย อาวุธหนักแล้ว
Looks like it's my lucky day.
ฆ่ายามทั้งหมด อืม เราต้องฆ่ายามที่อยู่ข้างนอกทั้งหมดนะครับ เอ๊ะ อยู่ไหนเอ่ย โอ้โห ไหนวะ เฮ้ย เฮ้ย ยิงระเบิดเลยเหรอวะ โอ้ยิงโคตรไกลเลย ยิงไปถึงนู่นเลย เฮ้ย ยิงออกไปนู่นเลยเหรอวะ พอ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  ทำภารกิจอยู่ โอเค รู้สึกว่าจะอยู่ข้างนอกนะ โอ้โห อยู่ไกลจังโว้ย มีอะไรเล็งไว้ได้บ้าง สนงสไนก็ไม่มี เอ้ย ผมว่าผมต้องออกแล้วอะ ผม ผมต้องออกไปจากนี่เพื่อไปยิงมันนะ โอเค เดี๋ยวผมจะใช้ปืนหนักเลยแล้วกัน โอเค ยิงให้หมด
This is private property.
นี่ครับ วิธีการเอาตัวรอด <laughs> ผมไม่ต้อง ไม่ต้องเป็นต้องก้มเลย โอเค ผมบุกไปยิงเลยแล้วกัน เอ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอเก็บก่อน ใจเย็นวัยรุ่น ใจเย็น ใจเย็น ว้า ไม่เท่าไรหรอกนะ แล้วก็อะไรวะ ลอบทำลายวิลล่าของแฟรงค์ในบริเวณต่างๆ โอเค มาจุดที่ใกล้ที่สุดก่อนก็จะเป็นตรงนี้นะ อืม ลอบทำลาย โอเค ลอบทำลาย เผาให้หมด อืม ลอบทำลายของแฟรงค์บริเวณต่างๆ อืม เดี๋ยวผมจะมาทางนี้ก่อนแล้วกัน อ่า เพราะมันใกล้กว่า เออ เดี๋ยวนะ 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 โอเค น่าจะอยู่ข้างนอกนะ อยู่ข้างนอกแน่เลย เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น ทำลายรถหรู โอเค ทำลายรถหรูใช่ไหม เฮ้ย แล้วปืนบอมไม่มีว่ะ ทำลายรถหรูเหรอ มันหรูตรงไหนเนี่ย
Sorry about that,
โทษทีนะแฟง อ่ะ ผมปาระเบิดไปแล้วกัน ว่าอะไรระเบิดผมมันก็แรงอยู่แล้วไง อืม โอเค ต่อไปจุดสุดท้ายนะครับ ต่อไปเราก็จะไปทำลายจุดสุดท้ายกันดีกว่า อืม ไม่ไกลไม่ไกลมากเท่าไหร่ โอเค จุดสุดท้าย ระเบิดเรือแน่เลยผมว่านะ น่าจะพังเรือหรือเปล่าไม่รู้นะ เออ นี่ไงทำลายเรือของแฟรงค์ ผมปาระเบิดได้ปะ เฮ้ย แต่ว่าคนมันตายว่ะ แต่เรือ เออ เนี่ย เรือพังแล้ว อืม โอเค เรียบร้อยแล้ว
Hi. I just heard some gunshots in my neighborhood, coming from the Veliano place. I called the police, but they ain't useless.
เขาสนทนา อะไรกัน เดี๋ยวผมออกไปดู ทุก คนภารกิจมันน่าจะเสร็จสิ้นประมาณเท่า
When are the cops gonna do something about the gang violence in this town?
นี้แหละทุกคน โอเค แต่ว่ามันแต่ว่าเขาทำการสนทนากันไง ไหนดูสิ หนีตำรวจให้ได้ โอเค พอดีเลย มีรถ
Frank's attention.
ก็ได้รถหรูมาขับด้วยอ่ะ เอ้ย ดันทำไมวะ เฮ้ย เจ้าบ้า เอา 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 เอาเข้าไป เอาเข้าไป บัก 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 โอ้ย เกิน มันบักแล้วเนี่ย เมื่อไหร่จะได้ขึ้น โอ้โห ยิง ยิง ยิงแล้วตำรวจ ตำรวจยิงไม่หยุดเลยนะ ทำอะไร ทำอะไรหา โอเค ผมหนีก่อน ผมหนีแล้ว ผมหนีแล้ว ไม่อยู่แล้ว เออ จะว่าไปคันนี้มันก็แรงนะ เออ ค่อนข้างจะแรงเหมือนกันแหละ โอเค หนี หนีก่อน หนีให้พ้นอ่ะ อืม ผมไม่รู้ว่าต้องไปไหนอีกนะ เทิบ ดิฟ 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 เอ้ย โอเค พ้นแล้ว แล้วไง ต่อ
Frank's gonna go berserk.
He probably already is. The headline on the Gazette's website is,
ดิฟ โชว์ดิฟ ถอยโอ้โห สะบัด มอไซค์
Vegas cops continue to ignore gang violence.
That was fast.
อุ้ย อุ้ย นี่
Technology's a beautiful thing.
นี่มันเป็นการดิฟแบบถอยหลังนะเนี่ย โอเค เสร็จแล้วภารกิจนี้ อืม ประมาณนี้อะเนาะ ภารกิจนี้ก็เงินก็ประมาณหมื่นสอง อืม โอ้ย โอเค จบไปแล้วนะสำหรับภารกิจ อืม พาบินชมหน่อย โอ้ย รู้สึกว่าจะมีรถหรูตรงนู้นด้วยว่า รถสีแดงอ่ะ โอเค ถึงเอา ถึงเอาไงผมก็ต้องโดนดาวอีกถูกไหม หกดาวมันหนียากเลย เฮ้ย ห้าดาว ผมไม่รู้นะว่าผมจะหนีพ้นหรือเปล่า อ่ะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกัน โอเค ทุกคน อืม โอเค วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ